สวัสดีครับ มาอัปเดตตลาดกันประจำวันที่ 14 ตุลาคม ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 7:15 ก็มาเริ่มต้นกันที่กราฟแรกเลยก็คือ BTC USDT นะ ตอนนี้ BTC USDT ก็อยู่แถวบริเวณ 115,300 ซึ่งตอนนี้เขาก็ขึ้นมาชนแถวเส้น Up Trend Line แล้วนะ เขาอยากจะพยายามขึ้นไปยืนให้ได้ แต่ถ้ายังไม่สามารถขึ้นไปยืนเหนือบริเวณ 116,000 ได้เนี่ย ก็ยังมีโอกาสย้อนลงมาด้านล่างนะ ซึ่งตอนนี้จุดเฝ้าระวังของ BTC USDT ก็คืออยู่แถวบริเวณ 114,300 นั่นเอง หากเขายังยืนบริเวณ 114,300 ได้ เขาก็ยังมีโอกาสไปต่อได้ แต่หากบริเวณ 114,300 เขายืนไม่ได้เนี่ย เขาก็มีโอกาสย้อนลงมาด้านล่างนะ แถวบริเวณ 108,000 โดยประมาณนั่นเอง ใครมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะ ส่วนกราฟถัดมาก็คือกราฟของน้ำมัน WTI ก็คือตามที่เคยคุยกันไว้เนะว่าบริเวณ 61.61 ไม่ควรย่อหลุดลงมา ซึ่งหลังจากที่เขาย่อหลุดลงมาเนี่ยเขาก็ลงมาทดสอบแถวๆบริเวณ 58 โดยตอนนี้เขาอยู่แถวบริเวณ 59.70 เดี๋ยวเราลองตีฟิโบนัชชีให้ใหม่นะ ซึ่งกราฟฟิโบนัชชีที่ตีให้ใหม่ก็คือตอนนี้ น้ำมัน WTI เขาก็ลงมาทดสอบเส้นฟิโบ 161.8% นะ แถวๆบริเวณ 59.38 ซึ่งตอนนี้จุดเฝ้าระวังของเขาก็คืออยู่ตรงบริเวณ 59.38 นั่นเอง หากยืนได้อยู่ก็ยังมีโอกาสขึ้นไปทดสอบแถวบริเวณ 60.7 แต่หากบริเวณ 59.38 เขายืนไม่ได้เนี่ย เขาอาจจะย้อนลงมาทดสอบบริเวณ 57.25 โดยประมาณนั่นเองนะ ใครมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะ ส่วนกราฟนี้ก็คือกราฟของทองคำโคเม็กซึ่งก็ทำ all time high อีกแล้ว ตอนนี้เขาอยู่แถวบริเวณ 4,141 นั่นเอง ซึ่งตอนนี้เขาก็ต้องมาชนแนวต้านแถวบริเวณ 442 โดยประมาณนั่นเองนะ ซึ่งหากเขาขึ้นไปยืนเหนือได้ก็ยังมีโอกาสไปทดสอบแถวบริเวณ 4,200 แต่หากบริเวณ 4,142 เขายังยืนไม่ได้เนี่ย เขาอาจจะย้อนลงมาทดสอบแถวบริเวณ 4,090 โดยประมาณ และหาก 4,090 ยืนไม่ได้ก็อาจจะย้อนลงมาแถว 4,020 ได้เช่นกัน ใครมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะ ส่วน SET Index บ้านเราวันนี้ต้องมาดูว่าเขาจะขึ้นไปยืนเหนือบริเวณ 1,290 จุดได้ไหม หากเขาอยากจะไปต่อได้เนี่ย เขาต้องขึ้นไปยืนเหนือบริเวณ 1,290 แต่หากบริเวณ 1,290 เขายังยืนไม่ได้เนี่ย เขาก็มีโอกาสย้อนลงมาทดสอบ 1,270 ได้เช่นกัน ใครมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะ วันนี้ InvestDD ขอมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้ก่อน หากดูแล้วชอบใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วย วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย